ได้เนาะโอเคครับเรียบร้อยครับห้าสี่สามสองแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับผม “เสกสรร อ.ขวัญเมืองครับ
ประสานครับการเตรียมความพร้อมครับที่จะต่อยรายการใหญ่ศึกวันหนึ่งหนึ่งสี่อีกประมาณเกือบจะสองสัปดาห์ความพร้อมการเตรียมตัวเป็นไงบ้างครับไฟต์นี้
ครับผมสำหรับไฟต์นี้ผมก็เตรียมพร้อมเต็มที่ครับผมก็ขึ้นมาเก็บตัวที่กรุงเทพเมื่อวันที่หนึ่งที่ผ่านมาครับผมก็ไฟต์นี้ก็เก็บตัวแล้วก็ซ้อมฟิตอย่างเต็มที่ครับ
การเตรียมตัวไฟต์นี้ประมาณกี่สัปดาห์ได้ครับบางสัน
การเตรียมตัวไฟต์นี้ก็ซ้อมนี้ก็ประมาณสักยี่สิบกว่าวันครับที่ขึ้นมาซ้อมกรุงเทพครับผม ก็อยู่อยู่บ้านก็ได้วิ่งได้ทำร่างกายมาเรื่อยๆเลยครับแล้วก็มาซ้อมเต็มที่ที่กรุงเทพนี่ก็ตอนนี้ก็ซ้อมก็ สิบกว่าวันครับผมสิบกว่าวันแล้วก็เหลืออีกเวลาอีกซ้อมอีก ประมาณอีกหนึ่งหนึ่งอาทิตย์ครับผมก็น่าจะร่างกายพร้อมเต็มร้อยแน่นอนครับ
จากไฟนั้นระยะห่างของการซ้อมครับที่เราจะแพ้มาจากไฟที่แล้ว พอมาไฟนี้การเตรียมตัวการฟิตซ้อมนี้ร่างกายมันเป็นยังไงบ้างบางสันที่ฟื้นตัวจากการต่อยไฟที่แล้ว
ครับผมสำหรับฟื้นตัวจากไฟต์ที่แล้วก็วันนั้นก็ หลังจากแพ้มาผมก็พัก ไม่นานครับผมแล้วก็กลับมาฟิตร่างกายมาซ้อมเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็ร่างกายก็ถือว่าโอเค โอเคก็พร้อมปะทะกับน้องเมืองไทยครับผม
การต่อยกับคู่ชกเราอย่างเมืองไทย นี่จะรู้สึกจะเป็นภาคที่ห้าแล้วต่อยมาสี่ครั้งแล้ว
อ่าใช่ครับผม ในห้ายกในรูปแบบห้ายกนี่เคยเจอกับน้องเมืองไทยมาแล้วสี่ครั้งครับผมซึ่ง ผลก็ผมชนะน้องเขามาตั้งสี่ครั้งครับผม ในไฟต์ที่ห้านี่มาพบกันแบบนวมเล็กในรูปแบบสามยกครับผม
สี่ไฟที่ชนะมาในรูปแบบห้ายกที่เป็นแบบนวมแบบไม่ได้เปิดนิ้วเนาะคราวนี้มาต่อยในรูปแบบของนวมเล็ก สามยก คิดว่าเกมมันจะ เหมือนกับสี่ไฟที่ผ่านมานี่ความต่างมันจะต่างกันมากไหมบางสัน
สำสำหรับผมผมว่าน่าจะต่างเอ่อเมื่อก่อนชกแบบนวมใหญ่ครับผมนวมใหญ่ก็ไฟนี้ก็มาชกแบบสามยกด้วยแล้วก็นวมเปิดนิ้วด้วย ความแตกต่างผมว่ามันจะต่างต่างต่างรูปแบบการต่อสู้อย่างนี้ผม ก็ผมคิดว่ามันน่าจะ มันแบบดุเดือดอย่างครับผมเพราะว่านวมเล็กก็ อีกอย่างนึงชกสามยกด้วยขึ้นมาน่าจะใส่กันเลยครับ
สี่ไฟท์ที่สี่ไฟท์ที่สันชนะมา สันคิดว่าจุดที่สามารถเอาชนะตัวเมืองไทยได้เนี่ยหลักๆเลยอะเพราะอะไรครับ
หลักๆเลยที่ว่าสี่ไฟที่ว่าชกกันในรูปแบบห้ายกครับที่ชนะน้องเขามาได้ก็ลูกบูลูกบูลูกดุดันแล้วก็ความอดทนของเราอย่างนี้ครับผม ที่สามารถ ชนะน้องเขาได้แล้วก็ เราก็แบบ น้องก็ออกมาแล้วก็โต้โต้ทุกดอกครับผม ก็เดินชนจนเดินชนเดินใส่น้องเขาบางทีน้องเขาก็ออกอาวุธแบบไม่ค่อยทันอย่างนี้ครับ
อย่างวันนี้อย่างอย่างอย่างในในไฟต์นี้ไฟต์ที่ห้ามันมีจุดจุดที่เขาเรียกว่าจุดจุดต่างอะนะอันนี้เช่นมันเป็นเรื่องของกติกานวม สี่ออนซ์แล้วก็ขนาดแล้วก็ระยะเวลามันสามยกไอ้ตรงนี้มันจะเป็นจุดพลิกผันสำหรับเราไหมครับ
สำหรับจุดพลิกผันนะครับที่ว่าชกกันแบบสามยกแล้วก็นวมเปิดนิ้วครับผมมันก็มีส่วนเหมือนกันครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง นวมเล็กกับนวมใหญ่มัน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 การออกอาวุธอะไรมันผิดกันอย่างนี้ผมมันก็น่าจะมี ส่งผลอยู่บ้างการการชกในรูปแบบสามยกอย่างนี้ครับผม
ถ้างั้น “เสกสรรน่าจะเห็นแล้วก็ศึกษาฟอร์มการต่อยของเมืองไทยมาพอสมควรครับ จากการที่เมืองไทยต่อยมาสองสามไฟต์ล่าสุดเห็นการพัฒนาเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นอะไรในตัวน้องเขาบ้างครับที่พัฒนาขึ้นมาหลักๆ
ครับผมสำหรับ ไฟ น้องน้องเมืองไทยช่วงหลังๆนี่ก็ยอมรับว่าน้องเขาฟอร์มดีมากแล้วก็ร่างกายน้องเขาดีมากครับผมน้องเขามีความมั่นใจมากเลยครับ ผม ผมคิดว่า น้องเมืองไทยเขา ร่างกายตอนนี้ก็ พร้อมที่ปะทะกับผมครับผมแล้วก็ร่างกายร่างกายเขาก็โอเค ร่างกายเขาฟิตมากครับเดี๋ยวนี้ครับผมผมได้ติดตามน้องเขาทุกไฟต์แล้วก็ ผมรู้สึกว่าน้องเขา จะ ทนอาวุธกว่าเมื่อก่อนเยอะครับผม
ถ้าอย่างนั้นรูปเกมในในมุมมองของบังสันเนี่ยจินตนาการเกมเนี่ยมันอาจจะ จบแบบไม่ครบยกเกิดขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์ส่วนตัวของ “เสกสรรที่ประเมินเกมไว้
สำหรับผมกับน้องเมืองไทยนี่กบ จบไม่ครบยกครับผมผมก็ ว่ามันห้าสิบห้าสิบครับผมเพราะว่านวมเล็กเปิดนิ้วนี่มันเป็นไปได้หมดนะครับผม แต่ว่าสำหรับไฟนี้ผมก็ต้องยอมรับว่าร่างกายผมนี่เป็นรองน้องน้องเมืองไทยอย่างแน่นอนครับผมเพราะว่าเราก็สภาพร่างอายุอายุเราก็เยอะแล้ว แล้วก็ร่างกายของเราก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนอย่างนี้ผมแล้วก็ช่วงหลังๆก็น้องน้องเมืองไทยก็สดขึ้นมาแล้วก็แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะแต่ว่าสำหรับผมไฟนี้ ผมก็มั่นมั่นใจครับคิดว่าไม่ว่าแพ้แพ้หรือว่าชนะนี่ ไฟนี้เป็นไฟที่แบบสนุกดูเดือดแน่นอนครับ
โอกาสที่จะไม่ครบยกที่บังสันบอกห้าสิบห้าสิบแต่ถ้าโอกาสที่บังสันที่จะชนะคิดว่าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวประเมินไว้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ที่โอกาสที่จะชนะบังสัน
สำหรับผมที่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะน้องเขาอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เผื่อเผื่อไว้ครับ
รถสันครับขอย้อนถามกลับไปนิดหน่อยครับในไฟต์ที่แล้วเรา แพ้กับทางด้านเทนพาวเออมันเกิดอะไรขึ้นครับในไฟต์นั้น
ในไฟนั้นก็ได้แพ้น็อกกับ เทนพาวครับผมก็ไฟนั้นก็ต้องผมก็ต้องยอมรับว่าสู้เขาไม่ได้ครับผมสู้เขาไม่ได้สู้ การออกอาวุธความเร็วแล้วก็ความสดความแข็งแรงของน้องเขาไม่ได้ครับก็ทำให้เราแบบพลาดแพ้แพ้แพ้น็อกไปครับ
จบไฟนี้มีพูดถึงนะจบไฟนี้ฮะต่อยเมืองไทยเออเรามีตั้งเป้าอะไรอีกไหมฮะ
สำหรับต่อยกับ เมืองไทยไฟนี้ครับ ผมคิดว่าผมต่อยกับเนื้อเมืองไทยไฟนี้ ตั้งเป้าของผมผมก็อยาก ขึ้นไปแบบยกแรกก็คือว่าใส่กันเลยครับผม ผลจะออกมารูปแบบไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับแต่ว่าอยากต่อยให้มันให้ดูเดือดอย่างเดียวครับ
คือเหมือนกับว่าโฟกัสที่ไฟท์นี้ก่อน ส่วนอนาคตนี่ยังไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะอะไรยังไงกับใคร
ใช่ครับผมสำหรับผมก็โฟกัสโฟกัสแค่ไฟนี้ก่อนครับส่วนไฟไฟต่อไปก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม
ถามถึงเรื่องจุดแข็งของเมืองไทยหน่อยครับตอนเนี้ยจากที่น้องเขาเคยชกกับเรามาสี่ยกเขาตามเราไม่ทันทุกคิดว่าทุกวันเนี้ยเขาจะไปพัฒนาอะไรมาเพื่อต่อสู้มาเพื่อแบบขับเคี่ยวกับเราบ้าง
ครับผมสำหรับการพัฒนาของน้องเมืองไทยก็ ตอนนี้ก็ถือว่า น้องเขาพัฒนาได้เร็วมากแล้วความแข็งแกร่งความอดทนครับผมแล้วก็ ลูกบ้าของเขาอย่างนี้ผมเขา โอเคเลยครับผมสำหรับผมเขาโอเคเลยคิดว่าน้องเขาก็เตรียมแบบอาวุธ มาสู้กับเราอย่างแน่นอนครับผมก็อยากให้แฟนมวยเราติดตามครับ
บางสันครับการต่อยของเราได้สัญญาวันใหญ่แล้ว มันก็จะมีช่วงเวลาต่อยเช้าบ้างวัน Fight Night พอ ONE ลุมพินีก็มาเย็นแบบนี้นี่ เวลาการต่อยเช้าเย็นแบบนี้มันมันส่งผลอะไรกับสภาพร่างกายเราไหมฮะในวัยสามสามสี่สัปดาห์เรา
บะถามว่าส่งผลไหมครับบางทีต่อยเช้ามั่งต่อยเย็นมั่งกลางคืนมั่งเนี่ยมันก็ส่งผลเหมือนกันครับบางทีการปรับปรับเวลาอย่างนี้ผมมันมันไม่สมดุลอย่างนี้ผมเหมือนบางบางทีก็ต่อยเช้า เราต่อยแบบกลางคืนมาตลอดอย่างนี้ผมแล้วมาต่อยช่วงเช้านี่ มันเป็นอะไรที่แบบปรับเวลาแบบไม่ค่อยทันอย่างนี้ผมแต่ว่าไฟนี้ผมได้มาชกแบบกลางคืน เวลาที่เคยต่อยประจำอย่างนี้ผมผมว่ามันโอเคครับผม
อ๋อเท่ากับว่าเหมือนกับว่าการต่อยถ้าถ้าจะถนัดหรือว่าชินเนี่ยน่าจะเป็นช่วงคืนมากกว่า
ใช่ครับผมการถนัดชกของผมนี่เป็นช่วงเวลากลางคืนมากกว่าครับ
แล้วเวลากลางคืนต่อยแบบนี้ เวลาซ้อมเราเปลี่ยนเวลาไหม เหมือนกับตอนตอนตอนกลางวันมันมันมีเวลา แตกต่างไหมเวลาซ้อม
การซ้อมของผมก็ไม่แตกต่างครับผมเวลาซ้อมของผมก็เวลานี้ปกติครับช่วงเย็นปกติเลยครับ
ก็เหมือนกับว่าที่เนี้ยทุ่งทองมวยไทยอ่ะเออบางมันซ้อมครั้งแรกเลยไหม
ครั้ง ซ้อมครั้งแรกเลยครับ ใช่ครับผม
บรรยากาศเป็นไงครับที่นี่
มันบรรยากาศมันก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผมที่ซ้อมมันก็กว้าง ที่ซ้อมกว้างใหญ่ครับผมก็สะดวกอยู่ครับผม
อ่าช่วยบอกกับเราหน่อยครับว่าในวัน ในวันนั้นนะครับ เกมการชกมันจะจบแบบไหนครับ
อ่าครับสำหรับผมกับ เมืองไทยครับผมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ครับในรายการใหญ่ครับผมศึกวันลุมพินีครับแล้วก็นัดใหญ่เลยครับผมก็ในในวันนั้นนี่ผมคิดว่าผมกับน้องเมืองไทยนี่น่าจะชกชกกันเป็นคู่ที่สนุกดูเดือดแล้วก็เร้าใจถูกใจแฟนมวยแน่นอนก็อยากให้พี่น้องแฟนมวยรอติดตามครับ
เพิ่มเติมนิดนึงครับบางสันตอนนี้เหลือประมาณไม่ถึงสองสัปดาห์ครับน้ำหนักที่เราต่อยพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ตอนนี้เกินอยู่ประมาณกี่กิโลครับ
ตอนนี้ผมเอ่อเกินอยู่ประมาณสักสามกิโลครับผม ถือว่าสบายสบายครับถือว่าไม่เยอะครับผม
คือหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นี่เป็นน้ำหนักที่คงที่ของบางสันตลอดเลยไม่ขึ้นไม่ลงคือน้ำหนักนี้เป็นน้ำหนักเก่งเลยถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับผมน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เป็นน้ำหนักที่ผมผมชอบแล้วก็เป็นน้ำหนักที่ผมเก่งน้ำหนักนี้ครับผม
โอเคบางสันฝากอะไรถึงแฟนมวยที่รอชมแล้วก็รอเชียร์นะครับกับทางด้านของน้องเมืองไทยภาคห้านี้ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผม “เสกสรร อ.ขวัญเมืองครับ ก็ฝากถึงพี่น้องแฟนมวยทุกๆท่านนะครับผมในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ครับศึกวันลุมพินีครับนัดใหญ่ครับก็ฝากพี่น้องแฟนมวยช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแล้วก็เป็นกำลังใจนักมวยไทยทุกๆคนครับผมแล้วก็ฝากถึงแฟนมวยครับ ซื้อตั๋ว มารับชมที่สนามกันเยอะๆครับส่วนแฟนมวยท่านไหนที่มาไม่ได้ก็สามารถติดตามได้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับกดหมายเลข สามสิบห้า เวลา สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปครับแล้วเจอกันครับแฟนมวยครับ
ฝากถึงเมืองไทยพ่อบ้านใจกล้าที่จะมาชกกับเราหน่อย
ครับผม พี่ก็ฝากถึงน้องเมืองไทยครับสำหรับเราแบบได้รับฉายา คนไม่กลัวเมียทั้งสองคนครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ครับเรามาใส่กันให้เต็มที่นะครับแล้วก็เจอกันนะครับแล้วก็ฝากครับวันวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ครับทำพี่เบาๆหน่อยนะครับน้องได้เจอกันครับ โอเคครับขอบคุณครับ